สวัสดีครับพี่น้องปองปายทุกคน วันนี้พาพี่น้องมา ใส่เบ็ดปลาไหลพี่น้อง หาฮูปลาไหล ผมใส่ไว้แล้วล่ะ ผมใส่ไว้แล้วล่ะ ความหมายตอนใส่นั่นเป็นหยังคือบ่ถ่าย ก็คือว่า <laughs> พี่น้องเบิ่งลักษณะสระครับ ลักษณะสระ สั้นพี่น้อง สั้น แล้วก็เป็นหินแห่ปนดินเหนียวพี่น้อง ย่างไปมื่นตะลุยเสียเว้ย แรกๆว่าสิถ่าย ถ่ายบ่ได้พี่น้อง ผมใส่ ผมพ้ออยู่สามฮูพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่ง ผมใส่ไปแล้วก็ประมาณ 30 นาทีได้มั้ง แต่ว่าผมเอาเบ็ดปลามาใส่นำหลังหนึ่ง เบ็ดปลาใส่นำหลังหนึ่ง เหยื่อบักหอยเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ถ้าใส่นำฮูมันก็น่าจะเร็วอยู่ เดี๋ยวผมขออนุญาตเด้อพี่น้องเนาะ ถอดรองเท้าก่อน มันมื่น มันมื่นครับ ฮูหนูพี่น้องหลายๆ ผมเหยียบหมุนไป หมุนไปเบิด คล้องหนู ฮูหนู โอ้ย อันนี้ย่านตรงแดง พี่น้องเห็นเนาะ ได้ย่านตรงแดง บ่เบิ่งตัวนี้ ตัวนี้ก็บ่ถืก นี่ก็ฮูพี่น้อง ฮูใหญ่ๆ พี่น้องเห็นบ่ กระดังฮูใหญ่ๆ กล้องบ่โฟกัส เอ้า ฮูใหญ่ๆ พี่น้อง กะย่านตรงแดงคือเอา ใส่สามหลังพี่น้อง มันอยู่ข้างกัน ผมจกไปจักฮูใดอยู่บ่อยู่ เอา ตัวนี้อยู่ไสนี่ ตึงอยู่พี่น้อง นี่ฮูมัน แต่ว่าได้มันคือไปพุ่น เอ้า จังได๋วะ ตึงนี่อยู่หรือบ่อยู่ โอ้ เห็นหางมันพี่น้อง เห็นบ่ นั่นๆๆ หางปลาไหลพี่น้อง โอ้ มันออกมานอกฮู เดี๋ยวผมดึงขึ้นมา ตายหรือยัง เอ้ยเอ้ยเอ้ย ขาด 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 เบ็ด อย่าขาดเด้อ ป๊าด พี่น้อง โอ้ ปะตัว ยังติ่งอยู่พี่น้อง ติ่งค่อยๆ โอ้ พี่น้อง ป๊าด โอ้ พี่น้อง จนอ่อนเลยช่วย บ่ทันตายพี่น้อง บ่ทันตาย เพิ่ง 3-4 นาทีเองเนาะ คราวเดียวนึง แต่ว่ามันก็อ่อนแฮงคักแล้ว โอ้ พี่น้อง ป๊าด ปลาไหล ปลาไหล โอ้ จังซี่แม่ สามหลังได้ตัวหนึ่งก็ยังไคเด้นี่ เฮ้ย เบิ่งนี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งนี่ล่ะ เออ คือมันเป็นที่อ่อนๆ กินเลิกบ่ โอ้ย ได้เกือบขาดพี่น้อง คันมันเข้าไปในฮูน่าจะขาดเลยนี่ พอดีมันถืกแล้วมันออกมานอกฮูพี่น้อง มันถืกแล้วมันออกมานอกฮู มันก็เลยบ่ขาด บ่น่าจะไปใส่ดอกมั้งนี่ ติ่งค่อยๆเองพี่น้อง ผมรู้ว่าเนื้อมันติ่งค่อยๆ เอ๊ะ เป็นหยังมันคือไตเร็วเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวผมเบิ่ง เช็คเบิ่งใหม่กันนะ แถวนี้มันมีเหยื่อบ่หรือมันจังใด ซุ่มย่านตองแรงนี่ อันนี้ก็ยังมีเหยื่ออยู่พี่น้อง มี ผมใส่เหยื่อเขียดเนาะพี่น้องเนาะ ตีเขียดเลย นี่ละอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมบ่อยากถ่ายตอนใส่ เพราะว่ามันสิติดเหลืองพี่น้อง มันมีความรุนแรงนะพี่น้องเนาะ เบิ่งหลังนี้กัน หลังนี้ใส่แรกๆกับพี่น้อง มันดึงก่อนหมู่เลยพี่น้อง ตัวนี้ ดึงก่อนหมู่ มันละ อันนี้ ดึงก้อนหมูบาดนี้ผมมาถกมาวัดเอามันหลุด มันม้วนกินมันตอดที่โอ้พี่น้อง ห้อยกินอยู่ ตัวเดียวกันนี่ว่าจักดอกว่าหูมันหูสามหูข้างๆกันนะพี่น้อง สามหูข้างๆกัน เบ็ดดวงน้อยปวดผมใส่เบ็ดกบเบอร์2พี่น้องเอาเบ็ดกบเบอร์2มาถักใส่ ได้ลัง24เลยพี่น้องเนาะได้ท่านตีนแหพี่น้อง ผมอยากได้เบอร์หนึ่งมันหาซื้อไปได้ กองหนึ่งก็35 บาทพี่น้อง ลอยดวง เอาทิ้งไว้ก่อน น่าจะเป็นตัวเดียวกันแหละพี่น้อง มันเพราะว่า นี่หูหนึ่ง นั่นหูหนึ่ง นั่นหูหนึ่งเนาะพี่น้องน้ำข้างกันใกล้ๆพี่น้อง เบ็ดปลานี่ก็ เอ้ยมันคือ ได้มันคือที่เกเรไปพุ่นมัน โอ้ของเอียงปะ โอ้หาบักหอยกับแห้งมีหน่อย ดูดเสียซ้ำ เอาแตงมัน ปลาไหลไงพี่น้อง มันแล้วล่ะว่าไม่หนีแล้ว <laughs> ว่าแต่มันใจมันยังคำทาใจเป็นยอดแม่งอันนี้ ว่ามันไปทั้งอื่นแล้วบ่เอิงดูอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยพ่ออีแม่ รุ่นนี้ก็ เครื่องโลได้อยู่5-6 ขีดได้อยู่ โอ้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 ยโอ้ย ออม แก้ม น้ำมักล่วงเข่าพี่น้อง ออมแก้มน้ำมักล่วงเข่า <laughs> มีตายแต่แนวเดียวนี่เนาะช่องก็ยอดวันดอก <laughs> บ่มุมน้ำมักล่วงเข่ามือได้ก็ได้วะที ย่ำได้ก็ได้คลิปได้ก็ได้ ธรรมดาครับพี่น้อง ก็คนอีสานเนาะ <laughs> ก็ดีก็แล้วแต่คนมักดอกว่าบ่ว่าคนอีสานกิน น้ำมักล่วงเขาทุกคนเด้แม่นบ่ล่ะแต่ผมนี่เป็นคน มักม่วนพี่น้อง เป็นจังได ไป แต่ ย่างเมื่อผมบัดนี้ ย่างเมื่อรถไปเถียงผมดอกสูป่าเด้อพี่น้องยังอยู่101จาก EP ที่แล้วเด้อพี่น้องยังอยู่จังหวัด101นะ อำเภอไหนผมบ่บอกดอก <laughs> อยู่แถวๆติด ศรีสะเกษนี่แหละ <laughs> หมอศรีสะเกษเนี่ยติดชายแดนนี่ละ มาสูบป่าแต่ว่าสานี่บ่ได้สูบหรอกพี่น้องเห็นหูเอียนมาจกเบิ่งซื่อๆอ่ะขอท่าขอท่าสามหลังตัวเดียว ไต่กันที่หัวแต่ไต่แล้วนี่ยัง อ่อนๆยังเนี่ยเนื้อยังยึกๆๆอยู่พี่น้องเนื้อยังยึกๆๆอยู่ มันก็สิพึ่งถึกนี่แหละ ครับ ใส่เบ็ดน้ำหูเนาะ มันก็ถึกเร็ว ใส่เบ็ดเอียนน้ำหูมันก็ถึกเร็ว แต่ ก็กลับกันก็คือขาดเร็วเพื่อนถ้ามันดึงเขาหูพี่น้องมันเอาบ่ฟังได้ไงเพื่อนก็อยากเอาบ่ฟังอยู่ผมว่าไอ้เอียนเนี่ยปลาไหลเนี่ย ไปพี่น้องกับผู้ใดมาคลิปแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะพี่น้องเนาะ ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องผมสิพาพี่น้องไปเฮ็ดหยังสวัสดีครับ